กัญจนาศิลปอาชา โพสต์ไขข้อสงสัยกรณี พลายศักดิ์สุรินทร์ช้างไทยทูตสันถวไมตรี ต้องกลับไปประเทศศรีลังกาอีกหรือไม่ จากกรณีที่พลายศักดิ์สุรินทร์ช้างเทศผู้วัย 30 ปี ซึ่งเป็นช้างไทย1ใน 3 เชือกที่รัฐบาลไทยมอบให้ทูตสันถวไมตรีกับรัฐบาลศรีลังกาตั้งแต่ปี 2544 ได้เดินทางกลับสู่อ้อมกอดประเทศไทยเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 เพื่อรักษาอาการป่วยและเข้ากักตัวที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น อย่างไรก็ตามหลายคนอาจจะเกิดความสงสัยว่าถ้าหากรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีการส่งกลับไปประเทศศรีลังกาอีกหรือไม่ ซึ่งทางด้านนางสาวกัญจนาศิลปอาชา ที่ปรึกษาคณะทำงานยุทธศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้พลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กขอบคุณผู้มีส่วนร่วม และตอบคำถามประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่า ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจอย่างแข็งแรงของทุกฝ่าย ไม่มีอะไรง่ายเลย มีปัญหาให้ต้องแก้ตลอดทางแต่ทุกอย่างลุล่วงด้วยดี ขอบคุณท่านทูตพจน์ผู้เจรจาเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยในศรีลังกาที่ประสานงาน ท่านนายกประยุทธ์ผู้อนุมัติงบประมาณ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เจ้ากระทรวง อธิบดีกรมอุทยานท่านรองอธิบดีคุณหมอและพี่ควานจากออป.กระทรวงการต่างประเทศ องค์กรแรแห่งศรีลังกาที่จุดประเด็นเรื่องนี้ ท่านเจ้าอาวาสวัดที่ให้เราเอาศักดิ์สุรินทร์ออกมารักษาตัว พลังใจจากพี่น้องคนไทยที่ส่งให้พ่อพลาย และที่สำคัญคือความเข้มแข็งแต่อ่อนโยน ว่าง่ายและอดทนของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์สำหรับความห่วงใยว่าต้องส่งพ่อพลายกลับไปอีกไหม เมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วขอตอบว่า การจะให้พ่อพลายแข็งแรงอย่างเต็มร้อย เราคงต้องรักษาเขาอยู่ที่แผ่นดินไทยอาจชั่วชีวิตเขาค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่พูดกันเยอะคือ เอาอีก2เชือกกลับมาด้วยได้ไหม เรียนว่าการเอากลับแต่ละเชือกไม่ง่ายกรรมสิทธิ์เป็นของวัดที่เขาอยู่ ถ้าเจ้าอาวาสไม่ให้ เราทำไรไม่ได้เลย ท่านทูตบอกว่ากรณีที่เราไปเอาศักดิ์สุรินทร์กลับ ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมมากในศรีลังกา ทั้งในเชิงอภิปรายในสภาเขาและการเกรงว่า ช้างที่มาจากต่างประเทศของเขาจะมีการถูกเอากลับอีก เขามีช้างจากอินเดียและพม่าด้วย เป็นเรื่องใหญ่ในประเทศแต่ในมิติที่ดีคือ เขาน่าจะตื่นตัวใส่ใจดูแลสวัสดิภาพช้างที่เขาใช้งานให้ดีขึ้น บอกแล้วว่ากรณีศรีนรงค์ตัวเองไม่ห่วงเพราะเห็นแล้วว่าเขาเป็นอย่างไร คนเลี้ยงเขาเป็นอย่างไร แต่ยอมรับว่าห่วงประตูผาเพราะอายุเยอะกว่าใครอายุเขาราว 48 แล้ว ที่ไปครั้งนี้ไม่สามารถไปเยี่ยมประตูผาได้ เพราะเห็นว่าทางวัดบอกเขาตกมันค่ะ ดิฉันคิดบางอย่างเบื้องต้นไว้บ้าง ที่ไม่ต้องใช้อำนาจรัฐ เพราะไม่ทราบรัฐบาลใหม่จะมีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับช้างที่ส่งไปแล้วเขาลำบากอย่างไร แต่จะทำในศักยภาพส่วนตัวที่พอทำได้ แน่นอนไม่ถึงขั้นเอาเขากลับ เพราะเหตุผลหลายอย่างที่เอ่ยไปแล้ว ทั้งเรื่องกรรมสิทธิ์นโยบายรัฐแรงกระเพื่อมในศรีลังกาเอง แต่จะไปหาทางให้เขาได้รับการดูแลสุขภาพต่อเนื่องในศรีลังกาเอง ดิฉันจะไปศรีลังกาอีกในไม่นานนี้ คราวนี้เพื่อประตูผา